สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Honkai Star Rail กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราอยู่กับไกด์มือใหม่กัน ในหัวข้อฮะ เวลยังไงให้เวลผู้บุกเบิกเนี่ยไปเร็ว แล้วก็เติบโตไวที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ฮะ ซึ่งในเกม Honkai Star Rail เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากเลยฮะ ก็คือเลเวลผู้บุกเบิกเนาะ เพื่อนๆน่าจะเห็นฮะหลายๆคนเนี่ยที่เลเวลไปไกลแล้วเนี่ยทำไมเขาเวลไวกว่าเราเยอะทำไมเขามีของ5ดวง5ดาวของแน่นมากตี damage สูงมากทำยังไงทั้งที่เล่นพร้อมๆกันเนี่ยเพื่อเราทำไมไปเร็วกว่าเราฮะคลิปนี้ก็จะมีคำตอบฮะก็คือง่ายๆเลยฮะเกมนี้เลเวลผู้บุกเบิกฮะก็คือเลเวลตรงนี้เลยหรือเรียกง่ายฮะคือเวล ID ตรงเนี้ยสำคัญยังไงฮะสำคัญมากเพราะว่าคอนเทนต์ต่างๆฮะมันจะปลดล็อกตามเลเวลยิ่งเวลสูงบางทีมันปลดล็อกคอนเทนต์นั้นคอนเทนต์นี้ซึ่งบางคอนเทนต์เนี่ยบางทีฮะมันมีการรีสัปดาห์มีการรีรายวันนู่นนั่นด้วยใครที่ไปถึงก่อนฮะก็จะได้เล่นก่อนได้ฟาร์มก่อนฮะมันก็จะเติบโตไวกว่าฮะที่สำคัญเลยฮะตรงนี้ฮะใครที่เลเวลผู้บุกเบิกหรือว่าเวล ID ฮะมีเยอะมากๆเนี่ยเวลาเราใช้เรซินในการฟาร์มฮะอย่างเช่นเราไปฟาร์มทางด้านของของอัพเลเวลของอัพทางด้านของอาวุธเนี่ยใช้แค่10พลังงานเท่ากันฮะแต่ว่าใครที่ผู้บุกเบิกฮะเยอะกว่าเราสามารถฟาร์มไประดับ2ระดับ3ฮะซึ่งของ drop เนี่ยมันจะเยอะกว่าแล้วใช้เรซินหรือว่าใช้พลังงานเนี่ยเท่ากันนี่คือเหตุผลนะทำไมคนที่เวลสูงเนี่ยเขาดูจะได้ของเยอะเติบโตเร็วกว่าเราฮะเพราะว่าเลเวลผู้บุกเบิกเนี่ยเขาเยอะกว่านั่นเองเนาะและตรงนี้ฮะรวมไปถึงคอนเทนต์ต่างๆด้วยไม่ว่าจะเป็น Simulate Universe หรือว่าเป็นทางด้านของ Forgotten Hall ฮะเขาเนี่ยมีของแน่นกว่าก็จะฟาร์มได้เยอะกว่าไปได้เร็วกว่าฮะคลิปนี้ก็จะมีคำตอบฮะทำยังไงให้เร็วผู้บุกเบิกของเราฮะไปได้เร็วแล้วก็เติบโตไวที่สุดนั่นเองฮะเราไปดูกันที่คลิปวิดีโอกันเลยดีกว่านะฮะและก็สำหรับก่อนจะไปดูคลิปวิดีโอกันนะฮะก็รบกวนเพื่อนฮะขอฝากร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card เอาไว้ด้วยนะฮะที่จะเติมเกมฮะ Honkai Star Rail ให้กับเพื่อนเนี่ยได้ด้วยราคาที่ถูกกว่าเติมเองมากๆเลยฮะเพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยราคาแพ็คก็ตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ตรงนี้แล้วฮะและก็ที่สำคัญเลยฮะทางร้านเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะถูกปลอดภัยไม่มีการ refund อย่างแน่นอนฮะลิงก์ก็อยู่ข้างล่าง description ในคลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะก็สำหรับในส่วนอย่างแรกเลยฮะที่เราจะมาดูกันเลยนั่นก็คือสมุดทางด้านของตรงนี้ฮะเพื่อนๆกดขึ้นมาเลยฮะมันก็คือบันทึกหรือว่าการฝึกประจำวันตรงนี้เนี่ยผมขอเรียกว่าเป็น quest รายวันละกันตรงนี้ฮะมันจะ reset ทุกวันฮะเมื่อเพื่อนเนี่ยเปิด feature ตรงนี้มาแล้วเนี่ยให้รีบทำเลยทุกวันฮะทำภารกิจอะไรก็ได้ตรงนี้ฮะมันจะได้ค่า Active มาซึ่งค่า Active ฮะทุกๆ100เนี่ยมันจะได้ตรงนี้ฮะเป็นทางด้านของเลเวลด้วย 230 ฮะซึ่งตรงนี้ฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยิ่งเลเวลสูงหรือว่ายิ่งระดับโลกสูงขึ้นไปเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันจะยิ่งได้เยอะขึ้นด้วยฮะตรงนี้ก็ได้เป็นเพชรด้วยได้เป็นร่างของเงินด้วยฮะมีทั้งหมดที่500เลยฮะได้ทีละ230 230 230 ไปเรื่อยๆซึ่งตรงนี้รวมกันฮะได้เป็นพันเลยถือว่าได้เยอะมากๆฮะแล้วก็ตรงนี้ถ้าเกิดว่าค่า Active เพื่อนๆเนี่ยเต็ม500แล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องทำเพิ่มแล้วเพราะว่าทำไปเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรแล้วนั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นวิธีแรกฮะวิธีต่อไปฮะข้างๆกันเลยฮะกดไปที่ทางซ้ายมือตรงนี้ฮะมันจะเป็นทางด้านของบทสรุปปฏิบัติการหรือว่าเป็น quest พิเศษเสริมฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อเราฮะทำ quest สำเร็จตรงนี้อะไรแล้วเนี่ยเราจะได้ทีละร้อยทีละร้อยแถมได้ของรางวัลตรงนี้ซึ่งของส่วนใหญ่เนี่ยเป็นของอัพเลเวลของอัพอาวุธของอัพ relic ฮะทำให้เราเติบโตได้ไวฟาร์มได้ดียิ่งขึ้นฮะแล้วก็เมื่อเราฮะทำเสร็จเซตหนึ่งแล้วมันรับได้ตรงนี้ฮะได้ทางด้านของคริสตัลเอาไว้เปิดทางด้านของกาชาด้วยได้ทางด้านของ relic สีม่วงด้วยช่วยให้เราเนี่ยบิวได้ง่ายสู้ monster ได้ง่ายยิ่งขึ้นเยอะเลยฮะเพื่อนก็รีบมาทำให้เรียบร้อยเนาะมีหลายอันมากๆฮะตรงนี้ก็ผมเสร็จไปแล้วประมาณ 4-5 ปฏิบัติการฮะแล้วดูนะฮะให้เป็นหลายพันเหมือนกันในส่วนของตรงนี้ฮะก็ทำไปได้เรื่อยๆเลยนั่นเองเนาะและก็สำหรับในส่วนต่อมาฮะเรามาดูกันที่ quest กันบ้าง quest เนี่ยก็ให้ทางด้านของค่าผู้บุกเบิกเยอะเหมือนกันฮะไม่ว่าจะเป็น quest หลักเองแล้ว quest เกมนี้ฮะเยอะมากมี quest หลักฮะมี quest เพื่อนร่วมทางมี quest ประจำวันมีภารกิจประจนภัยฮะซึ่งเยอะมากภารกิจประจนภัยเนี่ยบางอันไม่ได้อะไรเลยเพื่อนก็ลองเลือกดูเนาะบางอันนะฮะได้เยอะมาก300ได้เพชรด้วยได้ขององค์ของอัพด้วยฮะแนะนำว่าให้ทำ quest ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เลยหรือไงฮะทำ quest ทุกอันที่มันมีให้ฮะซึ่งแต่ละ quest เนี่ยบางทีฮะมันไม่ได้เจอเลยเราต้องไปรับเองเหมือนกันฮะซึ่งวิธีการรับฮะมีอยู่2วิธีด้วยกันเนาะสำหรับ quest ฮะถ้าเกิดว่าไม่ได้มาเลยฮะเพื่อนกดมาที่ทางด้านของตรงนี้ฮะกดไปที่ข้อความฮะตรงนี้เนี่ยจะเหมือนกับว่าเป็นแชทไลน์กลุ่มฮะก็คือใครทักไลน์เรามาเราก็ทำการตอบเขาฮะบางคนเนี่ยเขาทักมาคุยเล่นๆฮะแล้วพอเราคุยจบเนี่ยจะได้ไปหน้าของคิตตันทีละ5คิตตันด้วยก็ถือว่าเอาไปเปิดกาชาได้ฮะบางคนอย่างจำพวก NPC พวกนี้เนี่ยที่ทักเรามาฮะบางทีเขาทักเรามาแล้วก็ให้ quest เราแบบนี้ฮะเป็น quest สีน้ำเงินแบบนี้ฮะใครทักเรามาฮะอย่าลืมไปคุยด้วยเพื่อนๆจะได้ quest ฮะซึ่ง quest จะเยอะน้อยเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราตอบเขาเยอะแค่ไหนเนาะก็จะมีคนนี้คนนั้นฮะก็อย่าลืมตอบข้อความให้ครบด้วยมันได้ quest ค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแล้วก็อีกหนึ่งวิธีฮะในการหา quest ทั่วไปที่มันไม่ได้เด้งขึ้นมาฮะก็คือการเดิน map ฮะบาง map บางจุดเนี่ยเราต้องเข้าไปสำรวจให้ถึงที่ก่อนหรือคือเราซนฮะไปในจุดที่ไม่ค่อยมีอะไรมีแสงให้กดแล้วกดอ่านข้อความนู่นนี่นั่นฮะบางที quest เนี่ยมันถึงจะเด้งฮะก็ให้สำรวจ map ฮะทุกซอกทุกมุมเจออะไรฮะเก็บให้หมดเจออะไรขึ้นมาให้อ่านฮะอ่านให้หมดบางที quest ก็เด้งเหมือนกันฮะก็เรียกว่าต้องเป็นคนที่ซอกแซกนิดนึงเนาะถึงจะได้ quest พิเศษตรงนี้ฮะคร่าวๆสำหรับการหา quest ก็น่าจะครบแล้วนะฮะ และก็สำหรับต่อมาฮะเป็นวิธีที่ basic มากๆฮะนั่นก็คือการใช้ค่า Energy หรือว่าการใช้ค่าพลังงานฮะให้เพื่อนกดมาที่สมุดตรงนี้เลย การใช้ค่าพลังงานเนี่ยเพื่อนๆฮะจะฟาร์มอะไรก็ได้ตามที่เพื่อนอยากได้เลยฮะจะฟาร์มเป็นทั้งด้านของอัพอาวุธอัพเลเวลฟาร์มเงินฟาร์มไปด้านของอัพตัวละครพรสวรรค์นู่นนั่นคือได้หมดเลยฮะไม่ค่อยแนะนำให้ฟาร์ม relic เท่าไหร่ในช่วงแรกนะเพราะว่ามันยังไม่การันตีสีทองนะฮะให้ฟาร์มไปอย่างอื่นก่อนฮะบอสลงบอสโลกอะไรก็คือฟาร์มได้หมดเลยฮะซึ่งตรงนี้ฮะเมื่อฟาร์มทุกๆ10 Energy หรือว่าค่าพลังงานฮะมันจะให้50 EXP เพื่อนๆก็สามารถไปฟาร์มได้ซึ่งตรงนี้เนี่ยใครที่ใช้หมดแล้วฮะแล้วรีบหรือว่าเป็นสายเติมเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ตัวของเพชรเนาะในการกดรีเพื่อเติมค่าพลังงานได้ฮะโดยค่าเนี่ยมันจะใช้อยู่ที่50เพชรฮะแลกเป็น60ค่าพลังงานบุกเบิกเนาะเอาไปใช้ฮะแล้วก็สามารถรีได้8ครั้งต่อ1วันใครที่เป็นสายเติมหนักเป็นสายรีบเล่นเนี่ยก็รีทุกวันฮะวันละ8ครั้งมันได้ขึ้นมาเร็วเนี่ยค่อนข้างเยอะมากหรือใครเนี่ยที่ไม่รีบมากฮะหรือว่าใช้แค่นี้ก็ได้อันนี้เป็นของฟรีฮะที่คราฟเอาไว้อันนี้ก็แล้วแต่เลยฮะตรงนี้เนี่ยขวดเนี่ยให้เก็บเอาไว้ในช่วงท้ายเกมเราอยากฟาร์มอะไรคอยไปกดจะดีกว่านะคร่าวๆก็เป็นประมาณนี้นะฮะและก็สำหรับในส่วนต่อไปฮะเป็นวิธีที่ basic เหมือนกันแต่ว่าก็จะค่อนข้างใช้เวลานิดนึงฮะนั่นก็คือการวิ่ง map เก็บกล่องฮะผมให้เป็นวิธีสุดท้ายเลยเพราะว่าวิธีอื่นๆเนี่ยก่อนหน้าฮะมันจะค่อนข้างชัวร์แล้วก็เร็วกว่าฮะสำหรับวิธีการหากล่องเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันหาง่ายกว่าเกมอื่นค่อนข้างเยอะเลยฮะเพื่อนๆเปิด map ขึ้นมาฮะมันจะมีมุมซ้ายมือตรงนี้เนาะกดเลยฮะมันจะบอกฮะว่าเราเหลืออีกกี่กล่องแต่มันจะไม่ได้บอกตำแหน่งนะเราก็ต้องไปวิ่งหาเองฮะแต่เราจะรู้ว่าตรงไหนมีกล่องตรงไหนไม่มีกล่องฮะเพื่อนๆก็เดินหาได้เลยเปิดกล่องก็จะรับเป็นทางด้านของ EXP ด้วยฮะซึ่งตรงนี้ฮะเพื่อนๆสามารถดูได้ทุก map เลยฮะ map นี้เหลือ3กล่อง map นี้เหลืออีกกี่กล่องก็ดูได้ฮะซึ่งบาง map เนี่ยมันจะมีเจ้าตัวหมูทองคำตรงนี้ด้วยหมูทองคำเนี่ยมันจะไม่ได้ให้ EXP อะไรฮะแต่ว่าแนะนำให้ตีเหมือนกันเพราะมันจะได้เป็นหน้าของเพชรฮะมาสุ่มเป็นหน้าของกาชาเพื่อนๆสามารถกดเช็คดูได้หมดเลยตามใจชอบทุกๆด่านเลยนั่นเองฮะแต่ตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีบางอันนะที่เป็น puzzle พิเศษฮะอย่างเช่นใน map นี้มันจะมีสัญลักษณ์ใน map ฮะเป็นรูปจิ๊กซอว์บ้างเป็นรูปดาบไขว้คู่บ้างฮะเป็นรูปดาบไขว้คู่เนี่ยเพื่อนๆฮะต้องไปสู้ monster ตีมอนให้ตาย และมอนเนี่ยมันจะเฝ้ากล่องทองเอาไว้ฮะเพื่อนๆก็มาเก็บกล่องทองเลยตรงนี้คือให้เยอะมากฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไปเจอทางของจิ๊กซอว์ฮะให้เล่น puzzle แล้วมันก็มี puzzle ฮะเมื่อแก้ puzzle เสร็จฮะมันก็จะให้กล่องเช่นเดียวกันคร่าวๆก็เป็นไปเนาะมันจะมีกล่องทางด้านของกล่องที่เอาไว้สู้กล่อง puzzle แล้วก็กล่องที่เก็บไปได้เลยฮะหลักๆก็จะมีอยู่3ชนิดนี้เพื่อนๆก็เดินวิ่ง map ไปเก็บได้เลยนั่นเองนะฮะและก็สำหรับในส่วนวิธีสุดท้ายฮะน่าจะไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้แล้วฮะนั่นก็คือการลง Simulate Universe ฮะแต่ว่าการลง Simulate เนี่ยมันจะได้ EXP แค่ครั้งแรกที่เราผ่านครั้งเดียวฮะอย่างเช่นตรงนี้โลก1ฮะเราผ่านมาแล้วเราได้ตั้ง600ฮะใครที่ยังเล่นไม่ผ่านทั้งหมดเนี่ยก็ไปเล่นให้ผ่านได้ฮะโลก1ได้600โลก2ก็ได้600ฮะโลก3ก็ได้600ได้โลกละ600ฮะสำหรับการผ่านครั้งแรก ย้ำอีกครั้งนะฮะผ่านครั้งแรกแค่ครั้งเดียวนะใครที่เล่นผ่านหมดแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปลงซ้ำนะฮะ EXP มันจะไม่ได้แล้วฮะใครที่ยังเล่นไม่ผ่านฮะอย่างผมเนี่ยยังติดอยู่ที่โลก3ก็ถ้าเล่นผ่านเนี่ยจะได้อีก600ตรงนี้ได้ของรางวัลด้วยฮะเพื่อนๆก็ไปเล่นได้ใครยังติดโลกไหนนั่นเองนะส่วนใครที่อยากหาวิธีอยากหาเทคนิคก็เดี๋ยวรอดูคลิปได้ฮะจะมีไกด์เช่นเดียวกันคร่าวๆน่าจะครบแล้วสำหรับเทคนิคการอัพเลเวลผู้บุกเบิกนั่นเองนะฮะโอเควันนั้นก็จบนะฮะสำหรับการไกด์เลเวลผู้บุกเบิกฮะเวลยังไงให้ไวเติบโตยังไงให้เร็วฮะเพียงแค่เพื่อนเนี่ยเล่นตามวิธีในนี้ที่ผมได้บอกมาฮะคิดว่าน่าจะครบแล้วถ้าเกิดตกหล่นเนี่ยเพื่อนๆสามารถเพิ่มได้ในคอมเมนต์นะถ้าเกิดว่าใครทำครบเนี่ยเลเวลเพื่อนฮะจะขึ้นเร็วมากแล้วก็ไปเร็วมากซึ่งเวลาเวลขึ้นเร็วเนี่ยเพื่อนฮะจะได้ของมาเยอะมากสามารถเอาของที่ได้เนี่ยไปฟาร์มได้ฮะอัพตัวละครอัพ Light Cone ปลดล็อกเวลตัวละครขึ้นไปเวล50อะไรแบบนี้เนี่ยก็จะสู้ได้ง่ายยิ่งขึ้นฮะปลดล็อก relic ฮะฟาร์ม relic อัพ relic ได้ด้วยนะฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเล่นทางด้านของระดับโลกผ่านฮะเป็น Simulate Universe สามารถฟาร์ม relic ทองได้แล้วด้วยฮะก็เรียกได้ว่ายิ่งเวลเยอะยิ่งเติบโตไวยิ่งฟาร์มได้เยอะด้วยฮะเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าค่า Energy ตรงนี้ฮะเราใช้แค่10เนี่ยเท่ากันแต่ถ้าเกิดว่าระดับโลกฮะเวลเราเยอะเราไประดับโลกที่สูงกว่าฮะเราสามารถได้ของ drop ที่มากกว่าคนอื่นได้ฮะก็จะคุ้มค่ามากยิ่งขึ้นเนาะเพราะนะฮะแนะนำเพื่อเลยฮะเล่นตามวิธีนี้เวลไฮไวรับรองว่าตามคนอื่นทันหรือว่าอาจจะนำคนอื่นได้อย่างแน่นอนฮะอันนี้ก็น่าจบไว้แต่เพียงเท่านี้เหมือนเดิมนะฮะใครมีคำถามฮะอะไรสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้ฮะแล้วก็สำหรับใครฮะมีเทคนิคอะไรดีมาแนะนำกันได้เช่นเดียวกันในคอมเมนต์ฮะใครชอบฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็นึงก็ปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย